วันนี้เก็บบรรยากาศตอนเย็นที่มหาสมุทรแปซิฟิกมาให้ทุกคนดูครับ ลมเย็นสบายมากครับ ถ่ายจากดาดฟ้าเรือครับ วันนี้เป็นวันที่ 13 ในการเดินทางครับ จาก 14 วันครับ เดี๋ยววันมะรืนเราก็ถึงลอสแองเจลิสแล้วครับ ตรงนี้เป็นบริเวณหัวเรือชั้น 11 นะครับ ตรงเสาข้างหัวเรือก็จะมีกล้องเยอะมากครับตรงนี้ครับ ส่วนหนึ่งก็จะถ่ายทอดสดไปยังทีวีในแต่ละห้องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมีทางเดินไว้เดินเล่นรอบๆเรือบริเวณดาดฟ้าครับ เสากลมๆไกลๆตรงนู้นเป็นเสารับสัญญาณดาวเทียมนะครับ ส่วนหนึ่งก็คืออินเทอร์เน็ตด้วย ผมก็จะถ่ายอัปเดตตลอดครับ ให้ทุกคนได้เหมือนไปเที่ยวด้วยกัน ตรงไกลๆตรงนั้นที่ยื่นออกมาเป็นสะพานเดินเรือของส่วนหนึ่งของสะพานเดินเรือนะครับ วิวน่าจะดีมากๆตรงนั้น ช่วงตอนเย็นๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีแขกแล้วครับ ชั้นดาดฟ้าแขกก็จะไปข้างในตรงบริเวณเซ็นทรัมตรงจุดกึ่งกลางเรือบริเวณชั้น 5 ชั้น 4 ครับ ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะปิงปองด้วย บริเวณดาดฟ้าเนี่ยจะมีแขกเยอะเวลากลางวันครับ แขกจะมาใช้พื้นที่ทำกิจกรรมสวนน้ำอาบแดดอะไรต่างๆครับ ช่วงเย็นส่วนใหญ่ก็จะไปดูการแสดงในโรงละคร แล้วก็อยู่ตามบาร์บางส่วนครับ พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ฟรีนะครับ ต้องซื้อแพ็กเกจเสริมนะครับ เป็นเหมาทริปครับ ไว้เดี๋ยวผมมีอินเทอร์เน็ตแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตไว้เรื่อยๆนะครับ ฝากกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ